สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฟังเราฟังไทยละตังประเทศมือนี่น้องดีชิเผาทุกคนไปเบิกน้องดีตัวโตนนออีกเพราะว่ากาเรเมื่อเสาร์นี้อนาบ้าทันไปเบิ้ลกับน้องพี่น้องแลู้บกเลยนี้ก็คือนูของหงาน,นี่หลายแ่ นี่ก็คือนูของเาหาทั้งหมดได้ห้าตัวนี่ได้ e ล d เห็น เดี๋ยวหกอกสีไปคว้าน้ำกันเลยเนาะพี่น้อันนะี้แม่นาบาวเป็นคนไปใสก่กำเนาะมือบ้านเราก็ไปเบื้องมือเสาร์เราก็ไ,าากได้มาหลายทั้งหมดได้หกตัวแต่ว่าตัวหนึ่งหางคาเต่าแล้วก็เลยยังเหลือ,ออีก5าตัวเดียวาสิไปคว้าน้ำกันเลยนี่หอกสีเผาเลยคุณละโตกับให้เขา ้กสีมาลูกลูกขี้เทาก่อนนะเพือ่อให้เขาลุกง่ายนทุกคนตัวนี้เขาก็ลกไปครึ่งนึงแหะแต่คือสบอลลอนออาไปชิเพาออกแล้วมันงานแล้วก็มันไวยังลูเกเต du <muchas> bot ទៅទៅបបាក់ឆ្អែឯងមកឡើងអាទៅមកទៅដល់គេសារះនេះទៀតនេះជុំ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 ប្រ หนัเลอะแอนง่ายจอเอะไิเลยตัวนี้ต่อเดี๋ยวรัไปอย่าอย่าินงันนะไปสิบแปดินป้าประจักษ์พายนะิโนป้าไปป้าเจจะพายชิโน จะพายสนุทุกคนตอนนี้ก็ฮอดขั้นต้นขัวแล้วนี่แม่เทาเป็นคนเห็ดน้องดีเป็นคนดึงน, <c oughs> นี่เดีย๋ยวเขามาเบิ้งน้ำกันแม่เทาเบิ้งแม่เทาเห็ดนี่นี่ก็คือตัวที่ขัวแล้วดำเหี่ย พอเฮ่าเผาเอานะพี่น้องกันสารมันสิบออกมันั่งมันก็สิออกเบิดท้าห่อลุก,กขี้หมันใส่มันเห่าก็ะซีถิมเนาะเฮาก็จะบอกเอา แลกาตัวนูตัวนี้นหอาก็สิเอาไปปิ้งหรือว่าเอาไว้ออกไว่ออมเนาะพี่น้องหรือว่าหิรดากระได์หอาก็สิลางอีกน้ำหนึ่งน้ำเออซองน้ำเดโอเน ไม่เท่ากับสีล่างอีกน้ำในสองน้ำสองน้ำสามน้ำเนาะกินอีกก้นี่กล้างเลยสองน้ำไอ้ก็ซ้ำน้ำเทที่สามตาเด้ เาทุกคนตัวสามตัวหั่นเห่ากะสีไปไว้ตู้เย็นเผื่อไว้เห็ดเมนูตอนแรงเนาะพี่น้องถา้าติดตามน้่นกันว่าห้าสซีเห็ดเมนูอย่างอันนี้ก็อีกซองอีกซองโตห้าวกะสีปิ้งไว้เพื่อมีคนอยากกินเนาะโอเคไปเบิง้งไปเลยอันนี้ก็ยังชุดนอนอยู่อย่งเพี้ยนเครื่องจักเกื่อนี่ไม่เ่ากำลังสิบุม ซีมักอันไอยเนาะเอากระไซเกลือปีงเพื่อหันตนุ้มก็แล้วก็ใส่แป้งนัวแต่ห่อ,อ,อหกระซิปีงเลยง่ายๆแบบกินง่ายๆสไตล์บ้านๆอยู่บนอกนอยู่ง่ายกินง่าย thảo cái áo legging pin pin. Đỡ bùi, dễ chào hục ấy. Không bao giờ tao. Nè, mấy tao cái 10 p. Đỏ. ปิงอ่าปิงนูกะไก่ซิซุกแล้วเนาะพี่น้องนี่ชิซุกแล้วนี่ไม่เท่ากับปิงปลาเพิ่มเพราะว่าอ่ามือวานฮันดาบาาเป็นคนไป ใส่มองมาก็เลยได้ปลาหฮกก็สิมาปิ้งทาเกลือทาไปนัวใส่น้ำพี่น้องเพื่อให้มีรสรรรชาติกลมกล่อมเอชิ้นงวงีมีชิ้นงวพร้อมเพราะว่าชิ้นงัวแต่มือกนนี่เนาะ ก็มาปิงเขานเขาเป็นครอบครัวใหญ่ก็เลยต้องปิ้งลายมีหลายลายอย่างเนาะให้สันกับบ่พอกิน<ะ>โอเคทุกคนตอนนี้ป้าของเหาและกันุของเหาก็สุกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแลย้วเหากับบไดยไปเห็ดอีอย่างแล้วเนาะ เพราะสนา้นองดีก็สีจุคลิปเป็นเพียงเท่านี้ก่อนไพ่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดเชร์แล้วกด s ับ s c r ไข่ให้สองดีไลท์สไตล์ในเด้อเ <c oughs> พื่อเป็นกำลังใจฮหดคลิปตอนต่อไปขอขอบใจลูกบ้าน <c oughs> นี่ก็ <c oughs> คือตัวโนของหฮากับป้าป้าของหฮางกับน้องตัวหน่อยนี่น,นี่ตัวนี้ผู้นี้ก็กํกลาลังกินโน้เลยนี่นี่นะแดดหันแสบเท่ เฮ้ยเฮ้ยอย่นงกินคัก้เซบาเซบาอัน้่ Net ะเชฟ่ะ hmm.